วันนี้ก็ถือโอกาสนะครับ ผมได้เชิญคุณพุทธนะครับ เป็นสุดยอดเชฟนะครับ นอกจากมาชิมก็นะขออนุญาตเข้าครัว ขอเข้าไปทำอาหารด้วย แล้วให้พี่สุวิทย์ แนะนำสอนเขาหน่อยนะครับ แล้วจะได้มาลองชิมว่า
ฝากตัวเป็นลูกศิษย์
ฝากตัวลูกศิษย์ดูว่ารสชาติจะเหมือนพี่ทำหรือเปล่า
คนหนึ่ง <laughs> ได้ครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองทำกันเลยไหมครับ
<laughs> ได้ครับ
โอเค
Rewind selector. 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 Rewind selector.
ผมไม่ได้ใส่ถุงมือเลยให้เฮียจัดแล้วก็มีเกี๊ยวเหรอครับเฮีย อ๋อ
อ๋อเฮียเกี๊ยวให้เท่าไหร่นะ
โอเคโอเค เดี๋ยวตักใส่
ต้องหยิบต้องไปจับเอง
อันนี้เหรอครับโอเค เนี่ยครับ
อ๋อนี่เป็นพนักงานด้วยนะครับ
ช่วยขายฮะช่วยขายครับ
<laughs>
<laughs> ขอบคุณครับ
อ่า อ๋อได้นะครับ
ได้แล้วฮะเห็นไหมครับ
นี่ครับ มาเล่าเรื่องเส้นหน่อยว่ากระบวนการที่พุทธไปทำมาเรียนรู้ในครัวคืออะไรครับ
โอเค ผมเมื่อกี้นะครับที่เข้าไปดูมาเนี่ยเขาบอกถึงขั้นตอนการทำต้องพูดก่อนว่าร้านนี้เปิดมานาน50กว่าปีเนี่ย น้ำซุปเนี่ยก็เป็นหลักหนึ่งที่เขาตื่นเช้าขึ้นมานะครับ ใช้เครื่องเทศที่หอมมากๆได้กลิ่นรสชาตินะครับเวลาที่เรา ทานคู่กับบะหมี่แล้วซดน้ำซุปร้อนๆเนี่ยเราจะรู้สึกถึงความหอมของเครื่องเทศในน้ำซุปเลยครับ
อืม
ถัดมานะครับพูดถึงเรื่องของเส้นนะฮะอย่างที่บอกว่าเขาเนี่ยทำเส้นเอง
น้ำซุป อืม
เส้นเนี่ยเขาบอกว่าต้องเหนียวและนุ่มนะครับชิมแล้วต้องรู้ทันทีว่าเส้นนี้ทำมาจากไข่นะครับแล้วก็พอมาเรื่องเกี๊ยวนะครับก็อย่างที่บอกเลยนอกจากที่จะมีไซส์ใหญ่ขนาดนี้แล้วเนี่ย ก็ยังมีรสชาติที่อร่อยด้วยนะครับอันนี้ฮะในหนึ่งจานเราก็จะได้เห็นความอลังการของตัวเส้นตัวหมูตัวเกี๊ยวแล้วก็ตัวผัก
เป็นซุปกระดูกหมูใช่ป่ะ
นั่นก็คือ ใช่ครับเป็นซุปกระดูกหมู เป็นไงฮะรสชาติดีไหม
อืม พอฟังพุทธบรรยายแล้วอร่อยขึ้นเลยรู้สึกได้เลยว่ามันมีความตั้งใจอยู่ข้างในอ่ะ
ใช่ครับตัวเส้นเองเขาจะมีรสชาติเฉพาะตัวของเขาด้วยใช่ไหม นอกจากเส้นจะดีแล้วเดี๋ยวพี่ลองเกี๊ยวครับ อย่างที่บอกครับก็คือเกี๊ยวเนี่ยวันนี้เขาทำจำกัดมากนะพี่
ครับลองเกี๊ยวเป็นไงครับ
แล้วก็
เดี๋ยวก่อนนะเมื่อกี้ที่เรากำลังกินกันอยู่เนี่ย ที่ร้านนี่คือหมดแล้วนะครับ
บอกว่า หมดแล้วนะฮะคือตอนนี้
<laughs> หมดแล้วนะครับ
เกี๊ยวไม่เหลือแล้ว
อันนี้ limited นะครับ
ก็เลยต้องคุยหน่อยว่าเกี๊ยวเนี่ยต้องรีบมากินเพราะว่าเขาบอกว่าทำวันหนึ่งจำกัด
อ่า ครับ
จำกัดของเขานี่หมายถึงว่าวันละ500ลูกนะฮะ
วันละ500ลูกนะครับ
ไม่ทันแล้ว
เดี๋ยวลองกินนะครับ
แล้วเขาหมักอร่อยด้วยนะครับหมายถึงว่าข้างใน
รอ นี่คือไส้ใหญ่มากเป็นลูกเลยอ่ะ
ใช่ครับให้เยอะไงฮะ
อืม
จับกังเนี่ยไม่ได้แค่เส้นหมี่เยอะนะครับให้เครื่องเคียงเยอะด้วย
อืม
เป็นไงฮะ
รสชาติข้าวตั้งใจหมัก
ครับ
ไปได้โอเคเลยนะ
จุใจไหมฮะกินหมดไหมจานนี้
แล้วถ้า กินได้แล้วขอเวลาสักชั่วโมง
<laughs> เป็นไงครับทุกอย่างเข้ากันหมดเลยลงตัว
ใช่หมดเลยครับแล้วก็กระทั่งผักอะไรพวกนี้ก็ทำได้ดีหมดเลย
เนาะ ทุกอย่างเขาแบบใส่ใจมากๆครับ
วันนี้ก็ต้องขอบคุณร้านบะหมี่จับกังนะครับที่เขาเรียกว่าอุตส่าห์ให้โอกาสเรามาชิมร้านที่นี่นะครับแล้วก็รวมถึงได้ฟังเรื่องราวตำนานร้านอาหารบะหมี่จับกังที่แบบ เฮ้ยถ้าไม่ใช่เขาเรียกว่านะถ้าไม่ใช่ AroihubByWorldgas พามานี่ไม่ได้มาฟังเรื่องราวอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับ
แล้วก็ต้อง เรียกว่าเป็นที่ประทับใจมากกับตำนานบะหมี่จับกังที่ทำให้คนรู้สึกว่าเฮ้ยเป็นของดีเยาวราชที่ต้องมา
ครับ
แล้วก็ใครที่ชอบร้านบะหมี่จับกังนะครับสำหรับคนที่จะมาที่นี่นะครับให้มาที่ MRT นะครับวัดมังกรทางออก3นะครับแล้วมาที่ปากซอย
เจริญกรุง 23
เจริญกรุง 23 ใช่อยู่แค่ตรงนี้นะครับ
ขอบคุณ Worldgas นะครับโดยบริษัท WPEnergy จำกัดมหาชนนะฮะที่ ชวนพุทธมา ทำเรื่องราวดีๆวันนี้แล้วก็ให้ได้มาเจออาหารดีๆแบบนี้ครับก็อย่าลืมนะครับแก๊สหมดกดสั่ง Worldgas ครับ
สำหรับวันนี้นะครับผมและพุทธขอไปก่อนแล้วมาดูกันว่าตอนหน้าเราไปเจอกับที่ไหนไปกับใครวันนี้ขอบคุณพุทธนะครับขอบคุณครับ
ครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับมากินกันต่อไป
เยี่ยม <laughs>